สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SL Lighting Channel ในที่สุด SLLighting นะคะ ก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่ะ พลอย เอส แอล ค่ะ
สวัสดีครับเอก เอส แอล ครับ
วันนี้นะคะพลอยจะพาพี่เอกนะคะ ซึ่งเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญของเรานะ มาแนะนำเพื่อนๆ หรือว่ามาสอนเพื่อนๆทางบ้านค่ะ ติดตั้งราง Tracklight ได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยไม่ต้องง้อช่างเลย เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นฤกษ์งามรางดี
เฮ้ยยามดี วันนี้นะครับรางของเราดีจริงๆนะครับ เพื่อนๆทางบ้านอาจจะคิดว่ามันยากนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับมาดูกันว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับรางแทร็คไลท์หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
สำหรับราง Tracklight ที่เรานำมาสาธิตให้เพื่อนๆทางบ้านดูวันนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ SL Lighting ค่ะเป็นสีดำนะคะ ความยาว หนึ่ง เมตรค่ะ
อันดับต่อไปนะครับโคมไฟแทร็คไลท์นะครับ อ่าน้องพลอยมีแบบไหนบ้างนะ
ค่ะพี่เอกวันนี้นะคะ โคมที่จะนำมาสาธิตให้เพื่อนๆทางบ้านได้ดูกันนะคะ จะมีอยู่ สี่ โคมค่ะ แล้วก็จะมี สอง ลักษณะการใช้งานเนาะลักษณะงานแรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโคม Tracklight นะคะ แบบติดรางแบบแป้นค่ะ ก็มาถึงการใช้งานลักษณะที่สองนะคะ จะเป็นแบบติดรางที่สามารถเลื่อนได้ค่ะ
รางก็มีแล้วโคมก็มีแล้วสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือหลอดไฟนั่นเอง ส่วนหลอดที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับก็คือหลอดแบบ จี ยู สิบ นะครับแล้วก็หลอดแบบ จี ห้าจุดสาม นะครับหลอดแบบ จี ยู สิบ นี้ก็จะเป็นแบบหัว starter นะครับแล้วก็หลอด จี ห้าจุดสาม ก็จะเป็นหลอดแบบหัวเข็มแบบนี้นะครับ
อุปกรณ์ของเราก็ครบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาให้พี่เอกค่ะมาสาธิตวิธีการติดตั้งราง Tracklight นะคะ ให้เพื่อนๆทางบ้านได้ดูกันค่ะ
ก่อนอื่นนะครับเราก็นำตัวรางแทร็คไลท์นี้นะครับไปติดตั้งไว้กับเพดานที่เราต้องการก่อนนะครับ ว่าเราต้องการพื้นที่พื้นที่ไหนนะครับวิธีการติดตั้งนะครับในตัวรางนี้เราจะมีสองรูนะครับ จะเจาะไว้สองรูแล้วก็เราก็เอาน็อตเข้าไปยึดในสองรูนี้นะครับยึดติดกับฝ้าเสร็จแล้วเราก็มาดู ด้านปลายอีกด้านหนึ่งมันจะมีฝาครอบนะครับ ฝาครอบที่สามารถแกะออกได้แบบนี้นะครับตรงนี้นะครับเอาสายสายไฟสายเมนนี้นะฮะต่อเข้าไปอย่างนี้นะฮะต่อเข้าไปเอาน็อตขันนะครับขันเสร็จแล้วก็ปิดฝาครอบนะครับ ปิดฝาครอบ ครับต่อไปเรามาติดตั้งตัวโคมกันเลยนะครับ นะฮะตัวนี้จะเป็นโคม จี ยู สิบ นะครับตัวนี้จะติดตั้งโคม จี ยู สิบ ขั้ว starter ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกนะครับ ใส่หลอดเข้าไปนะครับ ให้ตรงร่องนะครับแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปเอาฝาปิดนี้ปิดนะครับ มันจะเป็นเกลียวนะครับ ต่อไปเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีทองแดงนะครับตรงนี้จะมีทองแดงโผล่ออกมาเนี่ยถ้าเราดึงออกมามันจะโผล่ออกมาให้เราเก็บทองแดงเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ เอาตัวนูนๆเนี่ยมาใส่กับร่องนะครับของแทร็คไลท์นะฮะ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ เราก็หมุนนะครับหมุนตัวเดือยนี้นะครับเพื่อที่จะให้ยึดนะครับ หมุนตัวเดือยนี้ยึดเข้าไปนะครับ อย่างนี้ก็จะยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็จะยึดเสร็จ ตัวนี้นะครับจะสามารถปรับเลื่อนไปซ้ายไปขวาได้ให้เรากดตัวเดือยนี้ออกมานะครับแล้วก็เราก็เลื่อนเลยครับปรับระดับเลื่อน เราจะเอาประมาณไหนนะครับอยู่ที่เราเลยครับแล้วก็เสร็จแล้วตัวนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาติดตั้งโคมแทร็คไลท์แบบขั้ว จี ห้าจุดสาม นะครับซึ่งเป็นหัวเข็มแบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ ถอดตัวล็อกล็อกหลอดออกนะครับนี่นะฮะ แล้วก็หยิบขั้วขึ้นมานะครับ นี่นะครับหยิบขั้วขึ้นมาแล้วก็ เสียบเข้าไปในหัวขั้วนี่นะครับมันจะสั้นหน่อยนะครับ นี่นะฮะเสียบเข้าไปครับ อ่ะ แล้วเราก็ ใส่หลอดลงไปนะครับ ใส่ที่ล็อกนะครับที่ล็อก ใส่ที่ล็อกหลอดล็อกล็อกหน้าหลอดไว้นะครับ นี่นะฮะก็จะออกมาอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นโคมฮาโลเจน ติดรางแบบ แบบแป้นนะฮะเวลาเราจะติดตั้งนะครับเราเรากดตรงนี้ลงมาครับกดตรงนี้ลงมา แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้ทองแดงเนี่ยขนานกับตัวล็อกนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับเลือกเอา องศาที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับติดแล้วก็ จะ มีหน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ มันจะเลื่อนตัวนี้ก็ถอดมา ดึงตรงนี้ออกมาแล้วก็หมุนนะครับ หมุนแบบนี้ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับวิธีง่ายๆนะครับที่เราติดตั้งโคมแทร็คไลท์เองง่ายๆที่บ้านนะครับ
โอ้โห ติดตั้งง่ายมากๆเลยนะคะพี่เอก
ใช่เลยครับ
ค่ะ ใครๆก็สามารถติดตั้งเองได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆค่ะไม่สะดวกที่จะจ้างช่างนะคะ มาติดตั้งที่บ้าน เพื่อนๆก็เปิดคลิปของเราค่ะ แล้วก็ลองทำตามกันดูค่ะ
น้องพลอยลองบอกสิครับว่ารางของเราแตกต่างจากรางทั่วไปยังไงครับ
ราง Tracklight ของ SLLighting นะคะ จุดเด่นของเราก็คือตัวรางมีความหนาค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ ด้วยตัวโครงสร้างของเขาอะค่ะทำมาจากอลูมิเนียม ฝาครอบสามารถถอดเข้าถอดออกง่ายโดยไม่ต้องขันน็อตเลย ส่วนกระแสไฟนะคะ ติดง่ายค่ะ ด้วยเส้นทองแดงขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีความกว้างถึง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะคะทำให้มีพื้นที่ผิวสัมผัสกว้างขึ้น มั่นใจได้เลยว่าราง Tracklight ของ SLLighting นะคะ ปลอดภัยมีคุณภาพได้มาตรฐานแน่นอนค่ะและในทุกวันนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าหลายๆคนค่ะ เลือกใช้เป็นตัวโคมไฟ แทร็คไลท์ กันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเจ้าตัว แทร็คไลท์ หรือไฟสปอตไลท์ส่องเฉพาะจุดนะคะ นิยมใช้ส่องวัตถุหรือสินค้าที่ต้องการให้มีความโดดเด่นค่ะ โคมไฟใช้กับรางนะคะ เหมาะกับงานโชว์ งานแสดงสินค้า โชว์สิ่งของต่างๆนะคะ หรือจะใช้แต่งบ้านแต่งคาเฟ่ค่ะ ตัวโคมนะคะ สามารถปรับมุมองศาได้ ถ้าเป็นชนิดใส่รางจะสามารถเลื่อนไปมาตามความต้องการได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะคะ สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ คลิปหน้านะคะพลอยจะพาใครมาแนะนำอะไรใหม่ๆ อีกต้องรอติดตามชมกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะ เราสัญญานะคะว่าจะผลิตคอนเทนต์ที่มีสาระออกมาให้รับชมกันได้เรื่อยๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ